สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลอง test เกมกับ vivo Y สามสิบ เครื่องที่ซื้อมาราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกม Free Fire กับ identityV ปรับสุดไหวหรือเปล่าลื่นหรือเปล่า ซึ่งตัวเครื่องนี้จะเป็นหน้าจอ หกจุดสี่เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็แรมสี่ rom หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ แล้วก็เป็น ซี พี ยู เป็น Helio P สามสิบห้า ถามว่าแรงประมาณไหนก็ Snap สี่ห้าศูนย์ รุ่นใหม่นะครับ ที่เป็น แปด แกน แล้วก็ให้แบตเตอรี่มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จไวด้วย แล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับ ซึ่งราคานี้ที่ผมได้มาเนี่ย มันมีตำหนิก็คือชาร์จไม่ค่อยเข้า แต่มันก็ชาร์จได้นะ แต่ก็มีวิธีแก้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าดีกับราคานี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองเล่นเกม Free Fire กันก่อนเลยนะครับ เกมแรก ตัวเครื่องนี้จะมีโหมดบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับ แล้วก็มีโหมดเกม Ultra นะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้ให้ลื่นขึ้นนะครับ ถึงแม้จะเป็นมือถือเน้นใช้งานทั่วไปถ่ายรูปก็จริงนะ แต่ว่าก็มีโหมดเล่นเกมให้เราได้เลือกปรับด้วย ในเรื่องของการเข้าเกมก็ถือว่าค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าของ Free Fire Patch ใหม่ล่าสุดเลย ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นของ Free Fire Max ซึ่งการตั้งค่าความไวก็จะเอาประมาณนี้ แล้วก็การตั้งค่ากราฟิก ผมก็มาดูก่อนได้แล้ว คือตั้งค่าได้ถึงระดับ Max แต่ว่ามันเปิดได้ก็จริงนะ แต่มันใช้งานไม่ได้จริงอะ พวก Shadow หรือว่าโหมด frame rate สูงนะครับ มันใช้งานไม่ได้จริงอะ ถ้ามันใช้งานได้จริงมันจะมีให้เรากดตกลง แต่ก็เดี๋ยวไปปรับสูตรเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ เปิด Ocean เปิด Max ให้ดูเลย เฮ้ย แต่ว่า Max อ่ะ มันจะมีพวกเอฟเฟกต์โหมด เสียงท่าทางที่แบบเวลาเปิด Max นะ มันจะต่างกันกับ Free Fire ปกตินะครับ เวลาเข้าล็อบบี้นะครับ ถ้าคนเยอะๆหน่อยตรงนี้ก็บอกเลยว่าถ้าปรับสุดเนี่ยบอกเลยว่าโคตรหน่วงนะครับ มีหน่วงๆแหลกๆ แต่ถ้าคนน้อยๆหรือไปเล่นกับบอท มีสุ่มบอทแบบนี้ก็เล่นได้สบายๆนะ ก็เอามาพอเล่นเกมได้นะครับ ปรับต่ำปรับกลางๆได้ ปรับสุดได้นะครับ แต่ว่าปรับสุดอาจจะมีหน่วงๆหรือแหลกๆหน่อยนะครับผม เพราะว่า พี สามสิบห้า มันก็ไม่ได้ถึงกับแรงมาก อย่างถ้าจะเอามาเล่นเกมของฝั่ง Helio จริงๆก็น่าจะเป็นพวก จี แปดสิบ จี เจ็ดสิบ อะไรดีกว่านะครับผม ทุกคนเกือบแตกเมื่อกี้นะครับ เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเล่นเกมได้ดีนะหน้าจอใหญ่หน้าจอใหญ่ดีแล้วก็มันก็ไม่ได้รบกวนอะไร โอ้ลืมดูนี่มีกระตุกอยู่นะครับกระตุกหนึ่งครั้งเมื่อกี้นะครับ คนเยอะจังวะเนี่ย นี่แตกไปดี มีนอนยิงด้วยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับปรับสุดเปิดเงาเปิดชาโดว์นะครับผม เรียกว่าเล่นเกมได้ถือว่าลื่นในระดับหนึ่งเลย พี สามสิบห้า ถ้าเป็นเครื่องใหม่มือหนึ่งเล่นได้ลื่นกว่านี้นะทุกคน นี่เครื่องใช้งานมาน่าจะราวๆหนึ่งปีแล้วนะครับเจ้าของเครื่องเขาใช้มาน่าจะค่อนข้างหนักอยู่ตู้ชาร์จก็รวมอีกแต่ก็พอเอามาเล่นเกมได้นะครับ ชอบไปกดกระโดดแทนที่จะกดสโคป โอ้คนเยอะมากนะครับของนาฬิกา โอเคนะครับก็เล่นได้ดีอยู่นะทุกคนเล่นได้ดีทัชสกรีนก็โอเคอยู่มีกระตุกกระตุกนิดๆนะครับผม นี่คือเป่าสุดนะ เป่ามาตรฐานเล่นได้ลื่นกว่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องใหม่มือหนึ่งเล่นได้ลื่นกว่านี้อีก นี่นี่นี่ซูมสโคปไม่ถึงกับหน่วงมากนะครับนิดๆเอง เครื่องไม่ค่อยร้อนนะที่ผมลองเล่นมานะครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อุ่นๆนะ ก็ตอบสนองได้ไวดีนะครับ รุ่นแรมสี่กับ พี สามสิบห้า นะครับ การเล่นเกมก็โอเคประมาณนี้ น้ำหนักก็ไม่ค่อยค่อยหนักเท่าไหร่นะ ก็แนะนำสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับ ราคามือสองนะครับ ใช้งานทั่วไปเล่นเกมได้นะ ไม่ทันนะทุกคนเมื่อกี้ไม่ทันนะครับผมน่าจะตายหมอกโดนยิงแล้วแบบปั๊มเลือดไม่ทันนะครับผมมันโดนปืน ที่มันมียาพิษอะทุกคน โอเคนะครับวันนี้ก็มาลองทดสอบเล่นเกม Free Fire กันให้ดูกันคร่าวๆประมาณนี้เลยแล้วก็แบตเตอรี่นะครับเหลืออยู่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแบตเตอรี่ ห้าพัน นะครับแล้วก็จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอึดอยู่นะผมว่าก็ถือว่าอึดอยู่ผม test ประมาณสองตาขึ้นนะครับแต่อาจจะตัดให้ดูประมาณคลิปหนึ่ง นะครับแล้วก็มันมีโหมดบันทึกวิดีโอหน้าจอด้วยนะครับเอามา cast เกมดูหนังฟังเพลง เล่นเกมลื่นนะครับเรียกว่าเล่นเกมลื่นเลยกับ P สามสิบห้า เกมถัดมาก็เดี๋ยวมาลองเล่นเกม identityV นะครับเดี๋ยวจะปรับตั้งค่าปรับสุดให้ดู ไปลองเล่นแล้วก็หน่วงๆนะถ้าปรับสุดแต่ถ้าไม่ปรับสุดปรับกลางๆตับเล่นได้แบบลื่นๆนะครับการตั้งค่านะครับผมการตั้งค่ากราฟิกนะครับก็จะปรับขั้นสูงเล่นให้ดู frame rate แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ ตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปปรับสูตรเล่นให้ดูประมาณนี้เลย ซึ่งผมไปลองเล่นมาก่อนหน้าแล้วนะครับมีกระตุกนิดๆแต่ก็พอเล่นได้นะ ถ้าปรับสุดเวลาจับคู่มันจะหน่วงๆแล้วก็โหลดเข้าเกมอะไรค่อนข้างช้าหน่อย นะครับแล้วก็เน็ตที่ผมใช้เนี่ยเป็นเน็ตสิบเมกนะครับเป็นเน็ต Wi-Fi Hotspot เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผม หน้าจอก็ถือว่าใหญ่ดีนะทุกคนแล้วก็กล้องในจอมันก็ไม่ได้รบกวนนะตัวกล้องในจอด้านล่างนะครับ เวลาเล่นเกมทัชสกรีนก็โอเคนะแต่ว่าเวลาใช้งานถ้าเป็นพวกเกมพวกเกมยิงอะไรแบบนี้อาจจะหน่วงๆหน่อยนะพวก Free Fire ถ้าปรับสุดนะครับหรือเกมนี้ก็หน่วงๆกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะครับส่วนเรื่องทัชสกรีนก็ทัชสกรีนโอเคอยู่ ครับผมวันนี้ก็มาลองทดสอบเล่นเกมบน vivo Y สามสิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง กับเครื่องมือสอง ราคา หนึ่งพันเพันเก้าร้อย ซื้อมาใช้งานทั่วไปก็ถือว่าคุ้มค่าดีนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ ห้าพันครับเดี๋ยวผมขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไว้ให้แล้วกันนะครับ ทั้ง Free Fire แล้วก็ identityV นะครับ เล่นต่อๆกันมาเลย แล้วก็เล่นในโหมดเกมก็ถือว่าลื่นดีนะครับ เล่นเกมทั่วไปเกมสเปคเบาๆได้นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับ ซื้อมาดูหนังฟังเพลงถ่ายรูปนะครับ เน้นดีไซน์สวยในราคาไม่เกิน สองพัน หรือ สองพัน กว่าบาท นะครับ แต่ถ้าเป็นมือสองตอนนี้มันเข้าขายกันอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย เลยนะ สี่พันสองร้อย สามพัน กว่าบาทเลย ถ้ามือหนึ่งก็ราคา ห้าพัน อาจจะแนะนำเป็นรุ่นอื่นดีกว่านะครับ แต่ถ้าราคาไม่เกิน สองพันห้าร้อย ก็ถือว่าน่าซื้ออยู่นะครับ ไม่เกิน สามพัน เนี้ยก็น่าซื้ออยู่ นะครับ ก็มีฟีเจอร์อะไรหลากหลายให้เราใช้งานนะครับ โอเค วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ